บทที่สิบเจ็ดบทสวดพัฒเกลัตตคาถาอติตังนานะวาา่าคาเมยะนปะติกังเขอาณาคตังบุคคลไม่ควรกำนังถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังในสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทะทัตติตัมปะฮีนันทังอปันอปันอปัตันจะอาณาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนั้น ลัไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็าเป็นนั้นยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัตถาอวีปัสสติอสังหิลังอสังกุป,ปังตังวิธามนุปูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทางปัจจุบันไม่ง่นเงนไม่คอนแคนในทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเลิร์นทำนั้นนึ่งเดอให้โปร่งเถิ อัจเชวากิจจากิจจามาตับปังโขอจัญญามาลังมาล่านังสุเกศสุเวพื้นพวมทำความเพียรเสียในวันนี้แหล,ละครับใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังฆลังเตามหา มหาเสเนยะมัจุนาถึงทำความเพียนเสียในยวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความใจในวันพุ่งอาหิโนสังคารเตนะมหาเสนาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสเนใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเล่าทั้งหลายเอวังวิหารีมาตาปิง อ่ะโหรัตตมายันรัรตตมาตันจิตังตังเวพัะเทกะรัตโตจ,จิตสันโตอาจิกขเตมูนีจิพ้ามุนีพุทธสงบย่อมเรียกบุคคล ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียรก,นกนานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิ้แล้บทที่สิบแปดบทสวดพระบทสวดปินนาหาปัญจเวถานาปาถะเา,าลาลามโมไมหิชาลังอนาตีโตเอาม,มีความเก็บเป็นธรรมดา ต่ลุงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาที่ตะโมไม่เพระยาทิอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาแต่ลุงมันความเจ็บไข้ไปไม่ได้เมลานาตะโมไม่เหีมล่านางอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาแต่ลุงมันลำตายไปไม่ได้กะเพริเมเปะเปะเฮะนาเปหินีนาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพัดพาเจของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสะกมหิกรรมะตายาโทรกรรมะโยนีกรรมะพันทุกรรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นนัินเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกะลิสามีกัลยาณังวาปปอังวาตัสสะตายาโท อวิสามีเราทํากรรมใดนไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทถือว่าจะต้องได้รับผลของครามน้ำสสบไปเอวังอําเหเหอิอภินหังปัญจเวหิตตั้งปบพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทินบทที่สิบเก้าบทสวดเทว,วตาอุยโยชนะคาถา สุขะพัฒาชนิทุขะพยาพัฒนาชนิพยาโสขะพัานานิพยาชนิโสกะคนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาเอามิรัมะตังปุญญาสำปัตังสัพเพเจวานุโมตันตุสัพพะตัมปติสิทธิยาทานังทานตุสัตยะที่หลังละขั้นตุสัพพะ อาวะนาภิร a ต a หุ่นตุอาชันตุเอวัตตาคาตาปพุทธะเปรตปะตเปเจกาณาจายังเมรังลันตานันตติเชนะลกังเมรามิสะพัสโซบทที่ยี่สิบบทตัวเทวตาปฏิทานคาถาอันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภนามเซ ya dewa ta san vi ti a ra va ti ni tu pe sa ve po ti ka ta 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 ne na pa wan tu pu ti ta to to tin ka lon te na vi a ra ta le เทลาจะมัดจานาวะกาจเปินชะโวสาลามิตาทานาปฏิตุธาปุปาสกาคามาจเตสานิฆมาจากอิสราสปานาคูตาสุขิตาตะวันตุเต ทลาพุจยาเยปิจะอันแทสัมภาวาสังเทคาตทา,ทาอัตวุปปัติก,า,กนนญญานิอินญาณิกังธรรม,มาวาลังปฏิจะเตเพเพเพสะเปปิทุกัสะ roto sankha yang tato ilang afang ammo samas la ka pukhala sangko to sa ma ma koja atta attaya ta hetaya จอัมเหรักขรตุตัมโมสัพพิธัมมจาริโนอุธิงสัมปาปุเรยามาธรรมาปะเรียปะเวทิเต บทที่ยีส่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถาท่านธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเซอุญยัสติธานาธาิกัสสกัสสายานาสานิภตานิเมเตสังจะพาชิโนหโุตันตา Nampapa namaka ye piyakunawan taja, Maihang mata pita tayo, Sita maca panja cipawa, At anje matanta wedino, Kastati hantik, Loka seming tegum ตุโนนิกาปัญเจกตุโกะกาลาสังการันตาจะภาวะภาวะภาวยานังเยปปติกานัมเม อนุโมทันตเตแต่ยังเยกิมจิเยจิมังนับปัจานันติเทวาเตสังเนเนวายุงไมยาที่นานะกุญญานังอนุโมทนาเทตุนาสัพเพสัตตา ตาหงุดหวิเวลาตุกข์ชีวิโตเขมข้นอัญจะอับปนตุศีสัจสิทธะมังตุฟ้า ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่ขึ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แต่แห่งบุญทั้งหลายที่หลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือนะไม่ได้เห็นไม่เห็แต่สัตว ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแวมีเป็นกันทั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าวเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ละขอสัตว์ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเาอเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่เข้าเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งพวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุข เสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดอขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพเป็นศัจจธอธิษฐานอนุภาพเป็นความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระรันาตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปิบตและพระคถาเหล่านี้ความขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพาจเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพติวารังหลายเพื่ออนุโมทนาบุญในการสวดสตยายมนและธรรมะเหล่านี้อนุโมทนาแล้ว กดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าแล้ววัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาโดยมูลนที่สมเด็จพระยานสังวรวัดบาวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สำสิ้ส้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจ,ะจัดสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปราดจงและทํามงคลในพระ คาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกประการเดินทไปเลย